ค่ะ อันมื้อนี้ก็มาเบิ่งตะวางเตรียม อัน เตรียมแปลงไว้สำหรับปลูกบักบวบ งูเนาะ โอ้ซึ่งเราก็ประหยัด แปลงนี้เฮ็ดเพกามาสามปีแล้วค่ะบ่ได้ไถ ติดตามไปนำกันนะคะเด้อว่า บวบงูสิงามปานใด ลองเฮ็ดค่ะ ยังไงก็เฮ็ดมา บวบงูมา ได้แล้วค่ะแต่หากบ่เคยเฮ็ดใส่กับต้นเพกาเนาะต้นมะลินไม้ดินฟ้านี่นะ ว่ามันสิงามปานใด เบิด ไม้ยาวนี่เท่าใดเนี่ย หึเบิดจากลำ พื้นที่สองไร่เลยค่ะ
บ่ได้นับ บ่ได้นับ
บ่ได้นับก็เราไปตัดมา บ่ได้ซื้อเขาไหม ไปตัดของเจ้าของมาเฮ็ด
ไร่หนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าลำมั้ง
ร้อยหนึ่ง ร้อยกว่าลำ
ก็ต้องเบิ่งไม้ความยาวความสั้น
อืมอยู่ที่ไม้ว่ายาวหรือสั้นคะนี่ไม้ยาวเนาะ ค่ะ อันระหว่างแถวนี้เขาได้ฮะสองเมตรบ่
บ่เราไว้สามเมตร
โอ้ระหว่างแถวสามเมตรระหว่างต้นเด็ ต้นเพกาสองเมตรสองเมตรครึ่งบ่หรือ ปลูกไว้ก็เลยเอาเสามานี้นะเอาต้นมานี้นะคะ แล้วแต่ก็สิปลูกระยะห่างเลย วิธีมัดก็เอาปอนี่เลยค่ะปอ มัดกระตานี่นะ มัด ต้นมักดินไหมหรือต้นเพกาก็พอตัดยอดแล้วก็เลย แตกแล้วค่ะ ตัดความสูงนี่ประมาณเฮา
เขาก็ท่วมหัวเขาที่หนา
ท่วมหัวยื่นมือเฮาเนี่ยเพราะว่าเฮาที่ได้เก็บเฮาจังจำบ่ได้ปวดแขนหลายเนาะ
ให้เขารอดได้น่ะ ถ้าสูงหลายมันก็ปวดแขนหลาย
อืมเวลาเก็บมากมันนะเวลา สูงหลายก็ สิปวด
ถ้าต่ำหลายมันก็เวลามันย่อนลงมาก็
อืม
ดะหัว
ยื่นมือพอดี ยื่นมือของคนเก็บนะคะ ให้ยื่นมือถึงเด้อตัดต้นมันนะเทศหลักมันคือกัน เพราะว่าเวลาเก็บแล้วมันที่ย่อนลงมาอีกเขาก็เก็บพอดีค่ะถ้าตามหลายเขาก็ได้ก้มก็ปวดคอเนาะ เอาพอดีเฮานี่นะวัดเอาคนเก็บเด้อผู้ สูงก็เฮ็ดสูงแด้ผู้ต่ำก็เฮ็ดต่ำแด้ค่ะ นี่สำหรับเตรียมต้นอันไว้เฮ็ด มักบวบงูแล้วก็หอบหอนี่ยายแมวก็สิเอามะละจีนใส่เด้อ เพราะว่ามะละจีนก็ได้สี่ถาดปรุงไว้แล้ว บวบงูนี่ได้ได้ประมาณเจ็ดแปดถาดนี่นะคะเพราะว่า สิบห่อเนาะห่อหนึ่งเฉลี่ยเก้าสิบ เฉลี่ยเก้าสิบแล้วถาดมันมี ร้อยห้าหลุม ถ้าเพาะ เกือบงอกร้อยบทร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันก็ได้แค่แปดถาด ถ้าเบิ่งยายแมวก็บงไว้แล้วได้สี่ห้าถาดแล้วค่ะยังบ่แตกเบิดเนาะ ป่ะมาเบิ่งมาติดตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่า ยายแมวทดลองเฮ็ดเอาเสาเพกานี่ปีนี้ สิเป็นจั่งใดเพราะว่าปีที่แล้วนี่ยายแมวใส่บัก ถั่ว ก็ได้เงินหลายหมื่นอยู่ค่ะเพราะบักถั่วมีราคาเนาะหน้าหนาวนี่ค่ะเฮ็ดได้ก็คือได้ค่ะมันมันสิหยิกเนาะ อันบวบงูนี่คือกัน แนวที่เป็นมากเนี่ยก็เฮ็ดยากเลย ค่ะสำหรับวันนี้มาเตรียม มาเบิ่งวิธีเตรียมเนาะเพราะว่า ระบบน้ำของยายแมวก็เป็น สายน้ำพุงสองหูค่ะ พอเฮ็ดอันหลักเสร็จ ทางเฮิงเสร็จแล้วแต่ว่าสิมาลองน้ำไหลน้ำ เพราะว่า อัน มันหลายปีแล้วเนาะ สายน้ำพุงอะ มันก็สิมีตันได้ค่ะ มันเป็นตะไคร่น้ำเป็นตะกรังน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นสายขึ้นมาเด้เขาก็ มาไล่น้ำระบบน้ำเขาเบิ้ง ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ